โอเคครับวันนี้พาสาวมาชิมไอศกรีม
โอ้ยครับตอนนี้ซิมฮักใช้กล้องใหม่ครับเป็นโกโปร6นะครับฮีโร่6นะครับ
แห่งที่ โอ้โหกิโล6เลย
แล้วก็กำลังจะซื้อไอศครีม
ชัดมากครับโอ้โ
ชัด
ใส่กลวยครับกำลังจะซื้อไอศครีมที่งานปีใหม่มงนะที่พะเยา
ห อันนั้นเท่าไหร่ครับ
อันละ20ครับผม
20
ครับผม20 บาท
20จานเหรอ <laughs> สาวาสเนี่ย
ครับเดี๋ยว
ที่บ้าน
เอาแบบนี้ไม่ได้เหรอ
มานะ นี่น้องซีเรน
15 บาทครับ
ฮะ
15 บาท
อันนี้15 บาท
ครับผม
โอ้อยากลองแบบนี้ว่ะ
สลับกันไปสลับกันมา
เอาก่อนเอาก่อนน้องสีเดินเอาก่อน
อยู่เชียงใหม่กินแต่แบบนี้
เอานี่ใช่ไหม นี่จะอิ่มกว่า
นี่ไอติมฮะไอติมในงานปีใหม่มง
สีเลินใส่กล้วยเหรอ
คืนนี้ก็หมดกี่โมงลูกพี่
ไปได้ทุกอย่างครับ
คืนนี้งานเขาหมดกี่โมงครับเรื่อย
เขา ไม่รู้
เอาให้พี่อัญชัยก่อนนี่เอาเลยพี่อัญชัยพี่ใหญ่ ขอน้องสีเดินก่อนนะ
ตรงนี้น่าจะมีเห็กเขาอ่ะ
ๆใช่น่าจะ
ดิ้นยันเลิก
น้องเอาพี่คนนี้เอาอะไรครับ
ของหนูเอา
คือ 50 บาทดิ้นยันเลิก
แต่ ไอติมไม่ใส่อะไรเลย
อ๋อต้องใส่ถ้วยสิ
ใส่ถ้วยหรือใส่นี้ครับ
ใส่
เอามาให้พี่ก่อนอ่ะพี่ก่อน
อ๋อ น้องเอาใส่นี่ใช่ไหม
มาก็รับเลย
พี่ใหญ่นี่ค่ะ
โอ
พี่ใหญ่ไ
้
โอ้แสดงว่าต้องให้ผู้สูงอายุกินก่อน
ง
ได้
มันถึงจะเป็นสิริมงคล
อ่ะข้างหนึ่ง
<laughs> เอาเลยเอาเลย
ก็พูดน้อยไง
<laughs> เอาเลยครับนี่คือว่าเป็นโอกาสอย่างดีที่ได้มายืนอยู่ที่เวทีชาวม้ง กับพี่กุ๊กไก่แล้วก็พี่จันชัยนะครับกินให้อ้วนตายผมนะครับ Seem Hug รักเธอคิดถึงเชียงตุงคิดถึงผมนะครับ
ผมก็แยกไม่ออก
วันนี้มาสดๆร้อนๆกับ
หมงขาวหมงดำครับ หมงขาวหมงขาวจะมีลายดอก
มุงขาวอะไรดอก สวยนี่ภาษาชาวม้
เอา
มาจากไหนกันนะครับอยู่พะเยานี่หรออยู่ที่นี่หรอ
งว่าไง ล่าเตะล่าเตะเหรอ
ต้องถามว่าแซ่อะไรต้องถามแซ่เป็นสิ่งสำคัญแซ่อะไรอะครับ
เออถามว่าแซ่อะไร แซ่คือนามสกุล
แซ่ย่าง
มาจากไหนครับ
แซ่อะไรแซ่ท่อ แซ่อ้อ
ไม่ใช่มาจากเมืองจีนหรอครับ
โอ้โห
อ๋อ
นึกว่าโมมาจากบนฟ้า
เออ
ครับขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยเวลามีปีกนกแล้วนะเยอะสิมันมีปีกคล้ายๆกับนี่เลยเออโหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามีปีกข้างล่าง
เขาบินได้เลย เขามีปีกข้างหลังสองอันแบงครับ
โอ้อันนี้ใส่ถั่วลินด้วยป๊าด โอ้มีพิเศษให้ด้วยเหรอ สั่งยังไงเนี่ยโอ้โหนี่ไง
ไม่ใช่หรอกถามถึงคนนี้มงกุฎเขาโหดมากเลย
มีถั่วดินด้วย
ผมว่าเขากลับบ้าน
ซิมฮักใส่อะไรขนมปังใช่ไหม
พี่เอา
กุ๊กไก่
เอาใส่ขนมปัง
ขนมปังมา
ผมว่า
เหมือนกัน
โอเค
เขาร้อนเขากลับบ้านกันเยอะ
อ๋อนี่สอง
ใช่เขาบอกว่าต้องรอมันแดดร่มลมตกผมไปถามแล้ว
ต้องพรลำใช่ไหม
ฮะ
พรลำใช่ไหมโอ้โหนี่พิเศษนะครับ
ขนมปังนะครับขนมปังสองชิ้น
เอากัดสักครึ่งหนึ่งดูเลย
หมายถึงว่าคนมันอะไรมันหรอไม่รู้เหมือนกัน
ป๊าด ชู
ต้องลอง
นี่ของพี่กุ๊กไก่ นี่ครับนี่ใส่ธรรมชาติไม่ใส่อะไรนะครับ
เรียนฟัน
เฮ้ยกูไก่ไปถ่ายรูปตามร้านนี้ด้วยเมื่อค้า
เฉียวพัน
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะไป
คนอะไร
มีไหนมีไหน
ร้านนี้นะรูปถ่ายร้านเดียวนะ
เออได้เลยไปเลยแป๊บนึงครับนะกำลังสั่งไอศกรีม
ถั่วใส่ไหมครับ
ใส่ครับ
อ๋อต้องใส่นมด้วยนะ
เอาให้น้องก่อนก็ได้ครับ
โอ้โหนะครับโอเคนี่คือของผมครับ อันนี้
ก็มาว่า
โอ้ต้องเอาช้อนเนี่ยโอ้โหปัดโทษที
ใส่ช้อนเลยก็ได้ครับ
ใส่ช้อนหนึ่งไหมถั่วลิ้นหรือไม่ใช่
แต่ที่ไม่มีสัญญาณเน็ตหรอ
นี่ไอศกรีม15 บาทนะครับ
สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี เหรอ
เอาปิดก่อนนะครับหวานเต้
ทำไมโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ แต่ตัง
เป็นไงครับรสชาติครับ
เท่าไหร่ครับทั้งหมดครับ
เท่าไรครับทั้งหมด
กล้วย3ครับ กล้วย3
3
ขนมปัง2
เท่าไรครับผม
90 บาท
ไหม มานี่
จ่ายก่อน
จ่ายก่อนเลยเดี๋ยวไปจ่ายส้มตำให้
จ่ายเอง
โอเค เอาละครับตอนนี้กำลังจะเข้าร้านส้มตำ
น้อยนะวันนี้เราอยู่
ที่พี่อัญชัยแนะนำของพวกเราครับแต่ก็
ถ้าเราก้มปุ๊บมันจะก้มตาม
สลับกันถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ
เอาแบบเด็ดๆแซ่บๆเลยครับ
ไอศกรีม
แล้ววันนี้ขายถึงกี่โมง
บรรยายก็ได้นะ
วันสุดท้าย วันนี้คือสุดท้าย
ค่ะตอนนี้อยู่พะเยาค่ะเรามาเจอร้านยำค่ะในงานปีใหม่
น้องกำลังกล้องถ่ายวิดีโออยู่
นี่ทุกวันขายแต่ว่าตอนเช้านี่ขายถึงกี่โมง
ม้ง ใช่ไหมคะ เราพูดด้วยกันสิตัวเองกินไอติมอยู่ตัวเองจะเอาเปรียบได้ไงอ่ะ
นะ
ตอนนี้ผมอยู่กับปูฟ้า
เด็กๆก็ยังกินอยู่เนาะ
เอาละพี่อัญชัยกำลังจองแม่ค้า
แล้วไปดูแม่ค้าตำส้มตำ
ที่กำลังชมส้มตำ อะไรครับพี่อัญชัยสั่งครับ
ที่งานหมงเป็นส้มตำอะไรนะเมื่อกี้ปูปลาร้าใช่ไหม
ปลาร้าเนาะ
ปลาร้านะฮะอันนี้ก็ใส่กระเทียม แล้ววันนี้ไม่ได้ใส่ชุดมงกับเขาใช่ไหม
ไม่ได้ใส่ค่ะ
ร้อน
ไม่ได้ร้อนค่ะแบบทำงานแล้วก็
ไม่สะดวก
ค่ะไม่สะดวก
ไม่สะดวกน้องเขาก็เลยไม่ได้
ที่ให้ พี่ซันใจ
กินที่อ้วนตายฮะวันนี้เราสัญจรมาอยู่ที่จังหวัดพะเยาพอดี เรากลัวฝนตกหลายวันเราก็เลยยังไม่ได้มาเนี่ยมาวันสุดท้ายฝนไม่ตกรอดตายไปฮะ
เฮ้ยนี่วันสุดท้ายเหรอ
เป็นวันที่โชคดี
วันสุดท้ายครับวันสุดท้าย
โอ้โห
ฝนตกไปกี่วันไหม
วันเดียวค่ะ
ฝนตกวันเดียว ที่เราอยู่เชียงรายกันก็เลยฝนตกตลอด
เอาไอศกรีมกินหมดยัง
วันนั้น
ฮะ
หมดยัง
ฝนตกนะวันเปิดงานฝนตกนะน้อง
ไอศกรีมอ่ะ
กินแล้ว
ฝนตกวันเปิดงานเนาะ
ตกนี่น้องข้างหลังตำส้มตำ ปูปลาร้าครับพวกหนึ่ง 35 บาท
อันนี้เหรอ จัดไป
โอ้ยไก่ย่างงา
ได้ไก่อบโอ่ง
โอ้โห
เดี๋ยวเราเอาไก่อบโอ่งหนึ่งชิ้นเดี๋ยวเราจะนั่งกินข้างหลัง
ร้านป๊อปคอร์น ไปอบพงไว้
เดี๋ยวให้น้องฟ้าลองชิมดูเอ้ยน้องสองคนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ครับผม
ลองชิมส้มตำมันก่อน
มาชิมมาชิม
ส่วนที่เขาปิดร้านเขาก็มาเลาะซิม
เอาไปนั่งคอยก่อนก็ได้
เออ
ร้านอื่นเนาะ
ตีเริ่มไปนั่งรอเลย
ว่าสิแซ่บบ่
เจ๊เจ๊อะไรนะขอบคุณแปลว่าอะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรครับน้องมาพูดว่าเจ๊เจ๊คืออะไรนะ
ไม่แกพูดว่าวางตรงนี้ครับ
เจ๊เจ๊คือวางแล้วถ้าขอบคุณน่ะ
อ๋อ
ว่าเจ้าครับ
ก๋วยเตี๋ยว
โอเจ้าโอเจ้าโอเจ้านะขอบคุณนะก็เจ๊เจ๊คือวาง
มีการส่ง
แล้วก็
เสบียงกันด้วยนะ
อะไรนะอะไรนะย่อยงทรงเชี่ย
ตอนนี้ปีใหม่ใช่ไหม
สวัสดีปีใหม่เราได้คำเดียว
เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าเจ๊เจ๊
ไม่
เจ๊วาง
เริ่มมานั่งไหม
ดูส้มตำ
กินท่านี้เลยเหรอ
โอ้นี่ก็ใส่กะปิด้วยเหรอ
โอ้นี่กะปิเหรอเนี่ยโอ้โห
อ๋อนี่ใส่เป็นกะปิอ๋อน่าจะเป็นกะปิที่มาจากทะเล
อันนี้คือตำอะไรเหรอ
อันนี้ตำปูปลาร้าแต่ใส่กะปิด้วย
หมากนะ ไม่ใช่หมากเนี่ย
ฟ้าโฟกัสไปไหน
นี่
ก็ได้นะ
มะกอกใช่ไหม
เนี่ยมาอยู่ฝั่งเนี้ย สอนให้สอนมุมกล้องให้
แล้ววันปกตินี่เขา
ไม่ใส่กุ้งแห้ง
ขายที่ไหนไหมหรือว่าไม่ได้ขายขายเฉพาะในงานนี้
ไม่ต้องบรรยายอะไรมากเพื่อนใครบรรยาย
ขายเฉพาะในงาน
โอ้
อ๋อขายเฉพาะในงาน
แล้วก็เราก็ชิมแล้วกินให้อ้วนตาย
ปูปลาร้านี่ใส่กุ้งแห้งเลยนะ
เพื่อนใช้
นะ
เย็นฟัน
เอาเย็นฟันอีกแล้วเอารับผิดชอบไปอีกแล้ว
ส่งให้กันเลยเหรอ
ส่งให้กันเลย เนี่ยแม่ค้า
แม่ค้าก็จะมีน้ำเก๊กฮวยอยู่ข้างล่าง
ร้านไก่อบโอ่งข้าวเหนียวนะแต่ว่าเขามีส้มตำขายด้วยนะ
อือหือ
ข้าวเหนียวห่อ10 บาท
แต่ฝั่งไทยเขาอันนี้เนาะ
วันนี้ก็จะได้จิ้ม
แต่เห็นมะละกอเขา
ส้มตำ
เขาจะใส่ครก
เหมือนกันมันตาลึงแดงๆนะ
นู่นสุกแล้วมั้ง
ไม้ เขาบ่ใส่ครกดิบคือบ้านเขา
มะละกอแบบนี้อร่อย ชอบแต่ว่าปกติเขาจะชอบ
ใน background ด้านหลังเห็นไหมด้านนู้นเขาจะมีกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรนี่เยอะนะ พี่น้องชาวม้งมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ปลาร้าสุกบ่
ตอนนี้แดดร้อนเขาเลยกลับบ้าน
เข้าผมเข้าไปนิดหน่อย
กันเยอะใช่ไหม
โอ้โหใส่แล้ว
ดังแล้วร้านนี้ดังแล้ว เอาหาช่องมาลงถ่าย
เอาพี่ไก่สั่งอะไรยัง
สามช่องถ่ายแล้วไงพี่ยืนเฉยๆแล้ว
เก็บเป็นบรรยากาศเพื่อเข้าประเทศไทยครั้งแรกในชีวิตของผมครับ
ก็จะลงเหนือไปเรื่อยๆ
ก็จะได้เห็น <coughs> ส้มตำอะไรส้มตำปลาร้าใช่ไหม
ส้มตำปลาร้า
เวลา
ปลาร้าแห่งที่ชนเผ่ามุก
วันนี้มีน้อง Seem Hug มาจากเมียนมานะครับมาจากเชียงตุงนะส่วนน้องภูฟ้านี่มาจากสปป.
เชียงตุง รัชฉานเมืองไต เรา 12บรรณาไง
ลาวนะมาจาก นครหลวงเวียงจันทร์นะสปป.
ร้านผูฟ้าเด้อ
ลาว ร้านปูฟ้าร้านปูฟ้าร้านปูฟ้า
ร้านผูฟ้าเดี๋ยวช่วงนี้ปิดร้านเลย
มีร้านมาเที่ยวไทยกัน
หาเที่ยว
หลบให้เขาฟันเองขายไก่ก่อน
กาเชีย
อ๋อที่นี่ถ้าไม่พูดภาษามุ้งได้เรามาขายไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องซ้อมภาษามุ้งให้เก่งก่อน
ให้พูดภาษามงกัน ดูไปละ
เด็กน้อยน่ารัก
น่ารักครับ
ดูดิ แต่ชุดเขาก็น่ารัก
เฮ้ยถ้าแบตเตอรี่หมดหรือไม่หมดต้องดูที่ไฟสีแดงใช่ไหมพี่ชัยเนี่ย
ใช่ดูด้วยไฟแรง
ถ้าไฟสีแดงไม่ออกใช่ไหมหมดใช่ไหม
ๆลองกดข้างบนดูทีนึง
กดว่ามันปิดคนเดียวมันอ่ะ
ฮะ
ถ้ากดว่าปิดเลย
มันน่าจะติดอยู่นะ
ติดอยู่ติดอยู่
ดูแบต
มันปิดจอเฉย
อ๋อ
พักจอ
พักจอ เนี่ย
อ๋อแบบนี้เนาะโอ้โห
เดี๋ยวจะให้น้องปูฟ้ายิมโชว์
นี่ต้องกินกับ
เชิญตำไทย
ไก่ย่าง
ตำไทย
ไม่มีตะกิบนะ
จะกินตำไทยเหรอ
ปลาร้า
เอาตำไทยโคกนึงเท่านั้นเนาะ
เดี๋ยวให้คนสวยชิมโชว์
ชิมโชว์ชิมโชว์
ว่าคนสวยตำแล้วคนสวยชิมเนี่ยมันจะเหมือนกันไหม
ครับ
นี่ฮะ เอาต้มไป เอาไว้หลายๆอันไม่เป็นไรเรากินหลายอย่าง
เอา
ไปเสิร์ฟคนสวยหน่อยลูก ไปแล้วไปเสิร์ฟคนสวยแล้ว
ไหนน้องคนนี้ชิมก่อนเท่านั้น
มา
คนสวยเสิร์ฟให้คนสวย
โอ้ยโยชิมเลยคนสวย
เดี๋ยวให้เขาตามให้ลูกค้าก่อนเดี๋ยวเราจะสั่งตำไทยเพิ่มอีกครกหนึ่งเดี๋ยวให้
จัดไปครับ
ตำลูกค้าก่อน
จัดไปก่อนจัดไปก่อน
ให้กล้องมาทำไม
เอ้า
อ้าว
คุณจะชิม
ให้นางงามเชียงตุงชิมก่อน
เออ
ชิมแล้วนะ
ส้มตำสัญจรเรามาทีนี้วันใดเรามาอยู่ที่งานมง
โอ้ย จอน
หมู่บ้าน12พัฒนานะหรือว่าเพียนอาจจะมาจาก 12 พัฒนา
12 ปันนาไม่ใช่12 พัทยาเหรอ
12พัฒนา
ประเทศจีนหรือเปล่าเราไม่มั่นใจนะ
พัฒนาอ๋อ
12 พัฒนา
แต่ว่าก็คล้ายๆกัน
เป็นไงครับ
รสชาติเป็นยังไง
น้องซีเลิน
รสชาติเป็นไงสีเรือน
แซ่บบอ ยิ้มหน่อยสิ
อันนี้จะเป็นตำเลยจ้ะ
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
อร่อยมากเอาต้องเผ็ดจะกินไอศกรีมนะ
เผ็ดอร่อย
ไม่
ตะกี้
เดี๋ยวเราจะเอาไก่ชิ้นหนึ่งนะเราลองชิมที่ไก่ด้วย
เอาแบบนั้นเอาจริงๆชอบไหมรสแบบนี้โอเคไหม
ชอบหรือเปล่าเอาจริงๆนะทาย
หรือว่าเผ็ดไปหรือว่าเอายังไง
โอ้นี่ใส่
ถ้าเผ็ดไปผมไม่ชิม
กำลังดีใช่ไหม
ของอะไรเหมือนตำทางอีสานเหมือนกันแต่ว่าเขาใช้
เอาน้องอีกคนหนึ่ง
แห้งนะที่นี่
เออเว้ยเอาคุณฟ้าชิมหน่อยดิแม่ค้าส้มตำอ่ะมาพี่ถือให้มา
สลับกันภูฟ้าชิมก่อนเมคาส้มตำ
ยังไง
ร้านบิว
คุณพ่อคุณแม่ขายของก็
จะได้ชิม
นี่ครับ
ขยันนะฮะช่วง
นางเอกส้มตำร้านวิวนะครับโอ้โห
นี้ช่วงวันหยุดปีใหม่นะวันหยุดปีใหม่
เออโห
กินไกลถึงนี่เลยนะ
เนี่ยเอาไปยิ่งกันครับ
กินไกลถึง
อ๋อ
แล้วเห็นบอกว่าขาย
พะเยา
ไกลถึง
ถึงดึก
กินแก่นถึง
พะเยา
เลยนะ
พะเยา ส่วนมากที่นี่จะชอบใส่ปลาร้านะ
คืนนี้คุณอาจจะอัพคลิปคงไม่ทันนะฮะ
แต่เชียงตุงตำธรรมดาเลย
ก็เดี๋ยว
ตำแบบ
ไม่อันนี้คือตำ
ปีหน้าฟ้าใหม่นะ
เหมือน
ปลาร้า
ประมาณช่วงปีใหม่
เราเลยนะเนี่ยใส่กะปิด้วย
จริงเหรอ
สากลหรือว่าทางเชียงตุงเรียก
หอมอ่ะ
ปีใหม่โลกนะก็
กะปินี่หอมด้วยเหรอ
ลองมาดูว่า12พัฒนานี่ปีหน้าน้องก็ยังจะขายอยู่หรือเปล่า
โอ้โห
เป็นจังไรบ่แซ่บบ่
เป็นไงมั่งหวานได้หวานปะ
ฝั่งนู้นก็สั่งมาอีกครับกินส้มตำกับ
หนูว่ามันจืดไปนิดหนึ่ง
จืดนิดหนึ่ง
เผ็ดไป
จืดปลาร้าไปนิดหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ได้นะ
เผ็ดปลาร้านี่คือชอบปลาร้าเข้มนะคนลาวก็กินปลาร้าเยอะหน่อย
ปลาร้ามีหลายอย่างเนี่ยมีเข้มมีทางจืด
อันนี้ปูดองเองเลยป่ะ
ไม่ธรรมดานะ
อ๋อนี่ซื้อมา
เอา Seem Hug ต้องชิมบ้างนะ
ก็ใส่น้ำล้มพอแล้วก็มะนาวอีกหน่อยนึง
Seem Hug ก็ต้องลองนะ
ที่จังหวัด
เนาะ มันยังไม่เปรี้ยวไปแต่ก็
พะเยา
โอ
อร่อยอร่อย
้มาพระเอกชิม
พระเอกชิม
พิเศษ
พระเอกเชียงตุงจะชิม
ผมถือให้เอา
มาแล้วเส้นมาแล้วเส้นมาแล้ว
นี่ มัน
นี่
ใส่แว่นตาแล้วมันแดบสวย
เอ้ยรอเขารอ
ไม่รอเลย
ไม่รอเลยใช่ไหม
ต้องรอตรงนี้ต้องชมเวลานี้แหละเวลานี้
ว้า ครับ Seem Hug ครับโอ้อาโลโล โอ้เป็นไง
จะร้องไห้
เผ็ด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอให้ดู
หน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้ว
เผ็ด หวานเต้
หวานแต้ๆอะไรหน้าแดงแล้ว
หน้าแรงแล้วเดี๋ยวมันเผ็ด
โอ้เดี๋ยวสั่งน้ำมากินนะโอ้หวานแต้ๆว่ะ เอาอีกสักคำก่อน โอ้โห
ไม่ผิดหวังอร่อยอยู่
ไม่ผิดหวังนะไก่ทอดนะไก่ย่างไก่อบโอ่ง
จะได้ ให้ไปเลย55คะแนน
สีเลือนปกติกินปลาไหมไม่ได้กินเนาะกินตำไทยเนาะ เดี๋ยวพี่จะสั่งตำไทยมาให้ชิมอีกนะครับ
โอ้สุดยอดครับเอาพี่กุ๊กไก่
พี่ไม่กิน
เอ้า ไม่ชิม
เผ็ด
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่กินไม่กินส้มตำไม่กินส้มตำเผ็ด
ไม่กินปลาร้าเหรอ ป๊าดขี้โม้หรือเปล่าเมื่อวานกิน
ถ้าพี่จะกินอ่ะพี่จะกินที่ปูฟ้าตำให้คนเดียว
นี่ก็บุฟฟ้าตำก็ได้นะ
พูดดีพูดดี
พูดดี ว้าวพูดว่าอะไร
แต่เราชิมทุกอย่าง
สังเกตดูมะนาวก็จะเป็นมะนาวลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ
ก็หวานอยู่นะ
ก็จะเป็นมะนาวเขาจะไม่มีมะนาวแป้นนะ
เพลงอะไรวะเนี่ย อ๋อเพลงมง
โอ้โหส้มตำอร่อยอร่อยนะครับก็มีสาวมุ่งมากินด้วยนะครับ
ไหนจะหั่นไม่ทัน จานหมด
สมาเพศ
เอาข้าวเหนียว10 บาทนะจ๊ะ
โอ้พี่ชายกินข้าวเหนียวด้วย
เอาไว้ข้างหลังเลย
สั่งแค่โคกเดียวสองโคก
เดี๋ยวอีกพวกนึงตำไทย ของเราตำไทยใช่ไหมเอาของเราก่อนก็ได้
อันนี้ตำไทยใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ใช่ เอาตำไทยเอาตำไทยครกนึง อันนี้เขาเป็นปลาร้าปลากระดีนะเนี่ยเป็นปลาร้าดิบ
อันนี้เป็นสุก
นานๆทีให้เจอเป็นปลาร้าดิบนะ ปลาร้าปลากระดี
เหมือนว่าก่อนปกติต้องปอกแล้วก็ใส่ถุงแบบนี้นะครับเนี่ย
ของพี่ตำไทยพี่ตำไทย
เผ็ดไหมคะ
เผ็ดเปรี้ยวหวานแหละตำไทย
ผัดเปรี้ยวหวานนะไม่เป็นไรน้องกินเนี่ยผมไม่กินไม่ได้ไม่เป็นไร
เอาชิมเลยชิมข้าวเหนียวกินไก่ย่างหน่อย
โอ้แบบเหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอะเปลี่ยนได้ยัง
ก็เอาจนเกือบหมดอ่ะ
หมดแล้วเหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
ก็ปิดเลยทั้งนั้นอ่ะ ปิดแล้วก็เปลี่ยน
ปิดคลิป โอ้
น้องอ้วนนะโอ้โหนู่นบรรยากาศน้องอ้วนอ้วนอ้วนที่แปลว่าตัวใหญ่ๆแหละแต่เขาไม่อ้วน
นี่กำลังจะตำชื่ออะไรก็น้องอ้น โอ้โหจริงๆไม่อ้นนะครับโอ้โห
น้องเขาไม่อ้วน
อ้วนยังไงกินเปรี้ยวส้มตำทุกวันอ่ะ ก็หอมแล้ว นี่ผู้ใหญ่เขาเพิ่งเข้ามานะครับนี่ผู้ใหญ่ก็ใส่ชุด อย่างนี้ทุกคนเลย
งานเขา วันนี้มันแดดมันร้อนมากนะ
งานเขาได้ adventure ดีนะครับ
แต่อากาศเย็น
โอ้ดูท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้ครับ ถือว่าฟ้าอากาศดีนะครับวันนี้ หนุ่มสาวกำลังเพิ่งเข้างานนะครับ ส้มตำปลาร้าอร่อย ต้องใส่มะนาวเข้าไป อุ้ยรู้แล้วแบตเตอรี่นี่เพิ่งรู้อีกเลย
ไม่ได้ชาร์จไว้ดิ
เป็นก้อนหรือเปล่า
เปลี่ยนก้อนแกเมื่อกี้แกเปลี่ยนก้อนหรือเปล่า
มาแล้วของสมัครรักเธอครับ
ตำไทยไก่ปู
เดี๋ยวชิมส้มตำแล้วก็จะปิดคลิปนะครับ
หาชุดม้งไม่ได้ครับเรามันไม่เหมือนที่บ้านเขกน้อยบ้านเขกน้อยเขาจะมีชุดเช่านะแต่ที่นี่เขาจะไม่มีนะ
อันนี้ก็เหลือแค่ 9%
โอ้โห
ขายส้มตำยังจะพออยู่
ไม่ได้ชาร์จไว้ รสชาติอันนี้กับอันนี้อันไหนชอบอันไหนมากกว่า
ตำไทยกับตำปลาร้า
ชอบอันนี้มากกว่า
อ๋อชอบอันนี้กว่าปลาร้าโอ้โห
อ่ะลองปูฟ้าลองชิม
พาชิมหน่อยชิมหน่อย
ไม่ตำไทยดิ อันไหนจะเปรี้ยวๆอันนี้เปรี้ยวๆเผ็ดๆเห็นเขาใส่น้ำตาลน้อยไง น้องปูฟ้าครับวันนี้มาประชันกันกินส้มตำอยู่ที่งาน ปีใหม่ม้งนะ2062นะ
มา
2562
เอ้ยปีใหม่มุ้งก็ตรงกับปีใหม่โลกเลยเนาะ
กินไก่ถึงพะเยา
<laughs> พะเยาครับหมู่บ้าน12ปันนา12พัฒนา
เป็นไงครับผมรสชาติ
เป็นไงรสชาติแบบนี้
มะนาวน้อยหรือเปล่า
ครับ
แซ่บตอนนี้มะนาวลูกละ5
แซ่บ
บาทนะบอก
นาวแพง
<laughs> มะนาวแพง
ใส่ได้เนี่ย
จะเอาลองชิม
น้ำจิ้ม
ไม่เอาจิ้มเอา
ไม่มีที่จิ้มไง
เอาลองชิมไก่เอาชิมไก่ยัง
เอาอะไรชิมเลยน้อง
ข้าวไก่ข้าวเหนียวผมถึงไม่สั่งเยอะแบ่งๆกันเอาเดี๋ยวเราไปค่อยไปกินเนี่ยอันนี้กินแค่ชิมอ้าวมากินข้าวเหนียวพาคนข้าวเหนียวมากินข้าวเหนียวเนาะโอ้
อันนี้อันใหม่นะอันเก่า
นี่ไงลูกช่วงครับเป็นลูกเทนนิสนะ
นี่อันใหม่
เก่าอันนี้ไหม
ที่นี่
ลองชิมใหม่
<laughs> เป็นลูกช่วงใช่ไหมเนี่ย อ๋อเป็นลูกช่วงนะ
กินแล้วว่า
อันนี้ที่เยอะแยะกันตะกี้อ่ะ เฮ้ยสีดำ สีดำแล้วก็หยิบดูหน่อยได้ไหม อันที่โยนให้กันเนี่ยเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
อ๋อหยิบดูได้หยิบดูได้พอดีอันนี้เขามาจากเชียงตุงครับเขาไม่เคยเห็น
อ๋อ เขาใส่ไอ้นี่ไงเขาเอา
อ๋อ
อ๋อเทียนนี่
ถุงมาเย็บ
อันนี้ห่อ
ใส่
ห่อให้มันเป็นสีดำ
ที่ผมไปงานมงที่เวียงจันทร์อ่ะเขามีขายเลยนะ
อือหือ
ที่ขาย
เป็นลูกแบบนี้ไหมเป็นลูกเทนนิส
รู้ไม่น่าจะเป็นชนิดเป็นรูปแบบนี้เป็นรูปผ้า
เนี่ยเขาห่อไงสีดำห่อผมคิดว่าเอออะไร
ใช่ แต่
ห่อแบบนี้จะไม่เจ็บมือ
อ๋อถ้าห่อไม่เจ็บมือ
อ๋อห่อจะไม่เจ็บมือ
อันนี้เจ็บมือครับ
เพราะบางคนเขาจะโยนกัน3 วัน 3 คืน
โอ้โห พอเป็นโยนอันนี้นี่คือปีใหม่ใช่ไหม
<laughs>
อ๋อ ไม่ใช่ว่าเลิกคู่มั้ย ถามเฉยๆครับผมไม่เคยรู้
ก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่ก็คุยกันไปอ่ะ
อ๋อ
คือเดี๋ยวนี้ก็แค่โยนเล่นๆเฉยๆไม่ค่อยเลือก
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่เลิกคู่กันแล้วอ๋อ
อ๋อ
เพราะว่า
อันนี้แซ่บกะ
อย่างนี้ก็อดโยนเลยสิท่า
<laughs> ถามเป็นเครื่องความรู้
เดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาก็โยนกันเป็นพิธีโยนกันคุยกันพี่เป็นน้องกันนะฮะ
อือหือ ไม่หวานนะ
แต่ว่าคนโยนเนี่ยเขาบอ
ไม่หวาน
ไม่ค่อย
กว่า ต้องไม่ใช่นามสกุลเดียวกันเช่นแซ่เขาบอกว่าแซ่เนาะแซ่ต้องต่างกันนะครับแซ่ต้องต่าง
โอ้โหเพื่อนชายรู้ดีมาทุกปีหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เพิ่งเคยไปครั้งแรกไปเข็กน้อยมาเลยได้ข้อมูลมา ชิมครับ อันนี้ทำไทยใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่งานปอยกินข้าวใหม่อะเนี่ย
ตรงเวลา
แบบว่าข้าวใหม่น้ำใหม่รับปีใหม่ก็กินข้าวใหม่
ส่วนใหญ่มันก็ใกล้เหมือนเป็นช่วงที่ใกล้ๆจะถึง
อ๋อ
ปีใหม่เขาก็จะกินกันอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนนั้นค่ายเคียงไทยใหญ่เราสิเราก็กินข้าวใหม่น้ำใหม่
ใช่ส่วนมากก็ทำนาเกี่ยวข้าวอะไรเสร็จนะสมัยโบราณนะ
เหมือนกัน อืม ใช่แหละ
เก็บเกี่ยวเสร็จก็จะฉลองกันนะ
เต็มบกที่มียอยข้างหน้าเยอะๆคล้ายๆกับกษัตริย์ไทยใหญ่เลยเมื่อก่อนอ่ะกษัตริย์ไทยมาอ่ะองค์หญิงอ่ะ
ชิม อืม
เมียนเนี่ยนะ
มันก็แล้วแต่บางคนก็ใส่ไงที่นี่เขาคงแบบนี้เห็นไหม่
นั่นจะ ครับ นี ที่ผมเคยเห็นอันนี้ไม่ใช่อันสีขาวๆเมื่อกี้ใส่ตรงหน้านั่นน่ะนี่แบบนี้จะยาวลงนิดหนึ่ง
อ๋อ มันก็เยอะ
อันนี้จะสั้น
นางเอกประจำช่องแล้วเหรอครับ
ได้
โอ้
มาพี่มาชิมก่อนใครไม่กล้าชิมไก่เลย
ลบ
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่ง
แล้วก็อีกเอา
มาตรงนี้ดีกว่านี่
ไม่เป็นไร
อืม
นั่งใกล้ยืนไม่ใกล้ไม่
เอาชิมไก่ ชิมไก่
นั่งก่อนเลยครับนั่งก่อนเลยครับ
ชิมหวานเต้ๆนะครับ
นั่นเลยครับไม่ได้นั่งเลยครับ
ไม่ใช่ร้านผมครับแต่ไม่ใช่ร้านผมครับแต่นั่งได้ครับ
ครับนั่งเลย
นั่งเลยครับเดี๋ยวคิดรวมกับเราก็ได้นะครับ
<laughs>
เอาชิม
ชิมเลย
ทำมา กินยังอันนี้เป็นไก่
จิ้ม
ไก่ก็โอเคอยู่นะ
หนังไก่
โอ้ไก่เป็นไก่เลยครับ กัดมานี่เป็นไก่เลย
ไม่ใช่จริงๆต้องเอานี้ออกก่อนแบบนี้ก่อน
เอาเนาะ
เอาน้ำจิ้มใส่เนี่ย
นี่ฝาก
โอ้โหอร่อยมากครับ โคกแรกอร่อยกว่าผมคิดนะ
โอเคขอจบคลิปแค่นี้ครับแบตเตอรี่หมดครับสวัสดีครับ ขอบคุณพี่น้องชาวม้ง12พัฒนาด้วยนะครับ
เป็นวันดี อร่อยมากครับส้มตำร้านนี้ครับ แล้วก็รวมถึง เพื่อนๆที่มาแอลกับผมในวันนี้แล้วก็คุณชายเดินแหนกกินให้อ้วนตายนะครับผมมาครับที่พาผมมางานมุ้งวันนี้ครับผมว่าไม่เคยมา
ไก่อร่อย วันสุดท้ายแล้วครับไม่มีโอกาสเที่ยวแล้ว
ครับไม่มีแล้วครับโอ้แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วผมว่าปิดคลิปก่อนนะครับ
มี
thank you bye bye ครับ
เดี๋ยว
ฮะ
อ๋อ
ก็เอาถ่าย
มีภูทับเบิกครับประมาณวันที่8
พรุ่งนี้มีที่น่าน
แล้วมีที่น่านอีกแล้วมีจังหวัดตากอีกครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
มีเชียงใหม่ด้วยครับ
เชียงใหม่เลย
เอ้ยที่ใหม่วันไหนวะ
7 ถึง 13ครับ
7 ถึง 13
จริงๆงานจริงใหญ่จริงๆเราไปเชียงใหม่ที่เนี่ย
ไปทักวันที่10
เชียงใหม่
มันไม่ระดับหมู่บ้านมันจะเล็ก
กว่า
ครับครับอ๋อ
อันนั้นเชียงใหม่อะระดับ
แต่จัง
รวมทั้งจังหวัดเลยระดับ
โอ้โหสุดยอดนะครับเราเจอที่เชียงใหม่ครับก็
แต่เนี้ยเป็นของพะเยาแต่พะเยาเนี่ยเขาจะเวียนทีละปีละหนึ่งหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านว่าใครปีไหนเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ ครับครับ เอาละโลนะครับสุดยอดไปเลย
โอ้ไก่อร่อยมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
สุดยอดครับก็ปิดคลิปก่อนครับวันนี้ครับก็แบตเตอรี่หมดแล้วเหลือแค่นี้มือวางไม่ได้ซัดแฟนรับปีใหม่ทั้งคืนเลยนะครับสุดยอดครับก็
ไก่กิน กิน เดี๋ยวนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องของ Seem Hug รักเธอนะครับกด subscribe ด้วยนะครับก็เพื่อจะได้เอลมึงให้โชว์นะครับ
กดแชร์หรือกดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเค speak English. Hello ladies and gentlemen.
Forget to subscribe Seem Hug you.
ว้าว
Wow
ต่อ
unbelievable wow.
What is it?
เขามีนางเอกช่องเลยอีจ๋า
ตาม